GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
ดินแดนเรื่องนี้นั่นเอง Sunshine by My Side ค่ะความยาว สามสิบหก อี พี ค่ะ จะออนแอร์ทาง ซี ซี ที วี ทาง ไอ ชี อี และ Tencent Video เป็นผลงานของผู้กำกับซ่งเสี่ยวเฟยนะคะ และผู้เขียนบทเนี่ยคุณหลีเสี่ยว เราขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะ ในโต่วอินของ TikTok จีน แฮชแท็กชื่อของเซียวจ้านนะคะก็มียอดวิวค่ะทะลุไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านวิว ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับเซียวจ้านค่ะ เจ้าพ่อ TikTok จีนนะคะ ในช่วงเมื่อวานนี้ต้องถือว่าหวีดมากๆเลยค่ะกับเซียวจ้านลุคนี้ค่ะ ชุดสูทสีเทานะคะ ในฐานะของ Global Spokesperson ของหลีหนิง เซียวจ้านสวมสูทชุดนี้หล่อมากจริงๆ หลีหนิง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ มาทั้งคลิปนะคะ แล้วก็ภาพนิ่งเลยหล่อสุดจะบรรยายนะเซียวจ้านไม่รู้จะใช้คำไหนดีแล้ว ส่งท้ายที่เซียวจ้านกับคลิปนี้เซียวจ้านมาแนะนำอาหารจากบ้านเกิดของเซียวจ้านจ้าเข้าไอชงชิ่งใน Twitter นะคะสำหรับชื่อคลิปนะคือเซียวจ้านชงชิ่ง Noodle Never Let You Down บะหมี่ชงชิ่งเนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนที่สุดเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับผมเซียวจ้านนะคะผมมาจากชงชิ่งวันนี้ผมก็มีอาหารท้องถิ่นที่อยากจะแนะนำครับนั่นก็คือบะหมี่ชงชิ่งที่มีรสชาติที่เผ็ดเป็นอะไรที่มีเอกลักษณ์แต่ว่าคุณสามารถที่จะปรุงแบบไหนก็ได้อาจจะปรุงสุกแบบปานกลางหรือว่าจะใส่ไข่ดาวลงไปใส่พริกน้อยๆหรือว่าจะใส่ผักอะไรประมาณนี้ก็ได้ประมาณว่าปรุงแบบไหนก็ได้ตามที่ต้องการเห็นหน้าตาท่าทางและหน้าที่จะเผ็ดนะสำหรับบะหมี่ชงชิ่งค่ะนี่เขาก็บอกว่ามันทั้งเผ็ดร้อนต้องลองแล้วล่ะเพราะเซียวจ้านเนี่ยแนะนำเลยบะหมี่ชงชิ่งที่แสนอร่อยจากชงชิ่งค่ะบ้านเกิดของเซียวจ้านค่ะ
现在光哥。
我我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
ไว้ปอเชิญซัวนะคะเราขอแสดงความดีใจด้วยค่ะสำหรับเรื่องราวของ Box Office ข่าวเพียๆในช่วงวันนี้ค่ะก็มีรายงานด้วยสำหรับภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อนะคะ Born to Fly ปฏิบัติการเจ้าเวหายอด Box Office ค่ะรวม Presale นั้นทะลุไปที่ แปดร้อยห้าสิบ ล้านหยวนขณะเดียวกันก็ได้ทำลายสถิติประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไปแล้ว หก รายการด้วยกันโดยสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายในการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะปิดการฉายในช่วงของปลายเดือนนี้ค่ะภาพยนตร์เรื่อง Born to Fly นอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีความสำเร็จที่แบบคุ้มค่าที่น่าจดจำจากข้อมูลเหมาเหยียนโปรนะคะหนังเรื่อง Born to Fly ปฏิบัติการเจ้าเวหาที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อเนี่ยยอด box office ทะลุไป แปดร้อยห้าสิบ ล้านหยวนหวังอี้ป๋อนั้นอายุเพิ่งจะครบ ยี่สิบหก ปี box office เนี่ยทะลุไปแล้วนะคะมากกว่า สอง องพันหกร้อย ล้านหยวน ครบรอบวันเกิดของหวังอี้ป๋อนะคะ คือวันที่ ห้า สิงหาคมเนี่ย ผลงานทั้ง สาม ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อค่ะ สาม เรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Hidden Blade นะคะ ค้นคมพยัคฆ์ เสพกล้าท้าฝัน One and Only และปฏิบัติการเจ้าเวหาค่ะ Born to Fly ปีนี้หนังฉาย สาม เรื่องรวดเลยค่ะ เสพกล้าท้าฝันตอนนี้ยังคงทำรายได้ไปแบบต่อเนื่องค่ะ เราขอแสดงความดีใจด้วย งานโฆษณาของหวังอี้ป๋อค่ะ ตอนนี้แบรนด์ที่ สามสิบ จะมาแล้วในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจะเปิดตัวนะคะ เป็นโฆษกของโปเกมอนเกมการ์ดอย่างที่เราเห็นนี่แหละ หล่อน่ารักมากๆ ขายดิบขายดีกันไป แต่ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นี้ account ของอุปกรณ์นะคะ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ยี่ห้อหนึ่ง เป็นยี่ห้อดังเลยนะคะ ก็มาแค่มือเห็นเล็บก็รู้เลยว่าเป็นหวังอี้ป๋อเป็นสินค้านะคะแบรนด์ที่ สามสิบ คืออัปเดตแบรนด์ที่ สามสิบ ณ ช่วงเวลานี้จะเปิดตัวนะคะอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ เราก็รอติดตามด้วยกันนะคะ ตอนนี้มาแค่มือเท่านั้นหวังอี้ป๋อจะเปิดตัวในฐานะของ Global Spokesperson โฆษกระดับโลกค่ะของ Baseus เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็มีมากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะสายชาร์จที่แบบดังมากๆเบซุสในเวยปอนะคะก็บอกว่าเขาดำดิ่งไปกับตัวละครแต่ละตัวยิ่งไปกว่านั้นก็มีการพัฒนาตัวเองที่แตกต่างแบบไม่เหมือนใคร เขามีสิ่งที่โลกภายนอกกำหนดอยู่มากมาย ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็กำหนดความเป็นตัวของตัวเอง เขามีความสามารถที่มากมาย ภายในใจยังเต็มไปด้วยความรักอันร้อนแรง เขาคือ Baseus Global Spokesperson ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้จะเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ เห็นเล็บก็จำได้แล้วนะคะว่าเป็นมือของหวังอี้ป๋ออย่างแน่นอนที่สุด ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้มาแล้ว แบรนด์ที่ สามสิบ ตอนนี้ account ของ One and Only นะคะก็ปล่อยเบื้องหลังออกมานะคะน่ารักน่ารักแบบเยอะแยะมากมายไปหมด เบื้องหลังการทำงานของหวังอี้ป๋อค่ะ แล้วก็มี cut scene ต่างๆมาให้เราได้เห็นกัน อย่างซีนนี้แบบน่ารักมากๆ เบื้องหลังตอนกินข้าวเฉินซัวทานข้าวร่วมกับทุกคนหลังเข้าทีมอีมาร์กก่อนทานก็ไม่รู้จักกัน หลังทานก็สนิทกันสุดๆ เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เลยหวังอี้ป๋อตอนกินนี่ก็เป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆ อย่างที่เราเห็นนี่แหละ และคลิปนี้เป็นคลิปที่แวมดูแล้วดูอีกนะคะ น่ารักมากๆหวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อแล้วก็คุณ เจ อาร์ ทาโก้หรือว่าคุณหวังเสี่ยวไห่นั่นเอง ผู้ออกแบบท่าเต้นนะคะหนึ่งในผู้ร่วมรายการจาก Street Dance of China เป็นแดนเซอร์ เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นที่เก่งมากๆ แล้วก็สนิทกับหวังอี้ป๋อด้วย ในเสพกล้าท้าฝันนี้รับบทบาทเป็นซ่งเหมา เป็นวิธีการพักผ่อนแบบพิเศษของเฉินซัวนั่นเอง พอเลิกถ่ายทำเสร็จนะคะ เฉินซัวของเราหวังอี้ป๋อก็นี่แหละมองหาเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายได้ก็สไลด์ตัวไปนอนตักทันที คุณหวังเสี่ยวไห่นี่ก็มีความสนิทสนมกับหวังอี้ป๋ออย่างที่เราเห็นนะคะ อย่างในช่วงของวันเกิดเนี่ยก็มี birthday ให้กับอี้ป๋อด้วย ไปถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยกันนะคะ One and Only ก็จะเห็นมีอัพภาพนะคะ มีติดหวังอี้ป๋อมาอย่างที่เราเห็นนี่แหละ เฉินซัวของเรา พี่น้องอีมาร์กนะคะ ก็รักกันทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยทีเดียว คุณหวังเสี่ยวไห่นี่มีแกงตัวเองด้วยนะคะ จากคลิปนี้จากเบื้องหลังนี้ อย่างที่เราเห็นใน account เว็บปองคุณหวังเสี่ยวไห่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ก็ได้นำไปเปรียบเทียบนะคะกับซีนหนึ่งของแอนิเมชันนะคะ เรื่องนาจาหวังอี้ป๋อก็เป็นนาจานะคะนาจาตอนสามขวบ ส่วนคุณหวังเสี่ยวไห่นะคะก็เป็นไทอีเจินเหริน เทพไทอีเจินเดินนั่นเอง เขาใช้เปรียบเทียบนะคะ มีแกนตัวเองแบบเล็กๆ และก็มีซีนนี้เบื้องหลังนั้นสนุกสนานเฮฮา ถึงแม้ว่าเบื้องหน้านะคะที่อยู่ในภาพยนตร์นั้นจะเศร้า สำหรับซีนนี้เขาก็บอกว่ามีเพื่อนที่ตลกขนาดนี้อยู่ข้างๆเนี่ยถึงแม้จะโดนเตะเนี่ยก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาถึงซีนนี้นะคะชอบมากๆเลย คือถ่ายภาพออกมาได้สวยงามมากๆ มุมกล้องสวยมากๆ มันก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะสำหรับการให้แง่คิดจากการดูหนังเรื่องนี้ว่าว่าไม่มีใครที่จะสามารถให้กำลังใจเราได้ นอกจากตัวเราเองอ่ะสำคัญที่สุด เราไม่สามารถจะเสาะแสวงหาแสงสว่างจากที่ไหนได้ แต่ว่าตัวเราเองนี่แหละคือแสงสว่างสำหรับตัวเรา ไม่ว่าใครจะให้กำลังใจเรามากมายขนาดไหนก็ตามทีแต่ถ้าหากว่าตัวเราเองนะคะยังไม่ยอมที่จะลุกขึ้น ไม่สู้ไม่อะไร มันก็ไม่มีประโยชน์เฉินซัวก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะเป็นแรงบันดาลใจที่ดี แต่มันว่านะคะที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือตัวเรานั่นแหละ เราต้องให้กำลังใจตัวเราเองนะสำคัญที่สุด ดวงตะวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือตัวเรา ในสองนักแสดงในสองของพระเอกนะผู้กำกับเรื่องนี้ค่ะผู้กำกับต้าเผิง ก็บอกว่าไม่มีใครที่จะเข้าใจเฉินซัวได้ดีเท่ากับหวังอี้ป๋อและไม่มีใครที่จะสามารถเป็นตัวละครตัวนี้ได้ สร้างทางเลือกที่ดีขึ้นได้เท่ากับเขาอีกแล้ว ไม่มี เรื่องราวของการเต้นที่เขาไว้ใจหวังอี้ป๋อได้ หวังอี้ป๋อเวลาที่เขาพูดถึงเรื่องของการเต้น เวลาที่เขากำลังเต้นอยู่ มันเป็นอะไรที่ดูเปล่งประกายมากๆ ตอนที่เขากำลังพูดเรื่องเต้น นั่นก็คือตอนที่เขากำลังพูดเรื่องที่เขาชอบนั่นเอง ทุกคนเวลาที่พูดถึงเรื่องอะไรที่เราชอบ มันก็จะดูเปล่งประกายนะคะ เพราะว่ามันมีความมั่นใจ ซึ่งเกิดจากความชอบนั่นเอง ก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อเฉินซัว ทีมเสพกล้าท้าฝันด้วยนะคะ One and Only ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้แวมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ แน่นอนที่สุดนะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ